สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน วันนี้จะมาเปิดร้านเหมือนเคยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดร้านนะคะกำลังเตรียมของ ก็จัดนู่นจัดนี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มรอทอดปอเปี๊ยะทอดอะไรก็ทอดไก่ไว้ แล้วก็ตอนนี้ก็มาห่อเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวเนี่ยจะห่อไว้ประมาณครั้งละ1ห่อนะคะ ประมาณ40กว่าชิ้นนะคะ แต่ละวันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีลูกค้าก็จริงแต่งานก็เยอะอยู่นะคะ ไม่ได้ค่อยได้นั่งหรอก ทำทั้งวัน จับนู่นจับนี่เช็ดนู่นเช็ดนี่ อยู่ว่างไม่เป็นนี่ก็กำลังจะเอากุ้งมาคลุกกับเกล็ดขนมปังไว้นะคะ เวลาลูกค้ามาสั่งจะได้ไม่ต้องรีบก็จับใส่กระทะทอดเลยทอดเลยให้ลูกค้านะคะ ทำเสร็จก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อพอเช็ดเสร็จกำลังนั่งหย่อนตูดลงเก้าอี้ลูกค้าก็เข้าเลยค่ะทุกคน
Nei, 2 og 3.
To saus. Ikke sant?
To saus, ja.
Ja.
Kan jeg få en to.
Sånn. Der. God helg. Ja.
Skal vi se. To vårruller og så salat.
Var det sunt idag eller?
Ja, jeg gikk på vekta i går, så det
<laughs> Igår.
Ja.
Tusen tack, ha det.
ที่เห็นลูกค้าเดินเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกค้าจอยนะคะ ลูกค้าร้านขนมข้างๆค่ะทุกคน ร้านขนมที่น้องเขาเป็นคนไทยอะค่ะ เขามาขายทุกๆวันศุกร์นะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้าทีนึงก็หลายคนเลยนะคะ ของทอดร้านจอยส่วนมากจะขายเป็นจำนวนชิ้นนะคะ ชิ้นละกี่บาทกี่โครนอะไรก็ว่าไปแล้วลูกค้าก็จะสั่งตามที่เขาต้องการนะคะ ว่าจะเอากี่ชิ้นใส่เอาข้าวไหมเอาสลัดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ถ้าลูกค้าบางท่านไม่เอาซอสก็ไม่เอานะคะ ทุกคนบางท่านถามมาเนาะว่าทำไมไม่เอาซอสให้ลูกค้าเลย เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้เอาซอสนะคะ ส่วนลูกค้าจะเอาจอยก็เอาให้เขานะคะ ก็คิดราคาเพิ่มกล่องละ5โครนค่ะ ส่วนกล่องนี้ลูกค้าก็จะสั่งตามออเดอร์ที่เป็นเมนูหน้าร้านนะคะ ว่าเขาจะเอาเมนูปอเปี๊ยะชุดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีปอเปี๊ยะ5ชิ้น มีข้าวกับสลัดแล้วก็ซอส1กล่องนะคะ ราคา 155 โครนค่ะ เดี๋ยวจอยจะเขียนเป็นราคาไทยไว้ให้ใต้ตรงข้างล่างนะคะ
Kan du kvittera som bestilt? Tusen tack. God helg!
ส่วนกล่องนี้จะจัดตามใจลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสั่งปอเปี๊ยะ2ชิ้น แล้วก็เกี๊ยว3ชิ้น4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ข้าวสลัด ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ จะสั่งยังไงจะก็จัดให้หมดนะคะ
Nötter Ja, men nötter.
Tusen takk. God helg!
Ja, det er jo viktig.
Mm.
Og godt.
Ja.
Nesten ikke bare.
Hæ?
Skal nesten ikke
ชุดนี้ลูกค้าสั่งเป็นกุ้งทอดนะคะ กุ้งทอดเป็นแบบชุดเมนูที่ตามหน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้าก็จะสั่งเอาชุดใหญ่ ก็จะมี กุ้งทอด 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ข้าวสลัดแล้วก็ซอสด้วยนะคะ ก็ราคาก็ ชุดละ 195 โครนนะคะ เพราะว่ากุ้งแพงนะคะทุกคน
Fordi så ja, det er jo god helg!
กล่องนี้เด็กวัยรุ่นนะคะมาสั่ง ส่วนมากเด็กวัยรุ่นจะไม่ค่อยกินข้าวกินสลัดนะคะ ก็จะกินเพียวๆเลย เฉพาะถ้าซื้อปอเปี๊ยะก็ปอเปี๊ยะอย่างเดียวไก่ก็ไก่อย่างเดียวไม่มีข้าวนะคะ พวกวัยรุ่นจะชอบกินแบบนี้นะคะ
Vær så god. God helg.
ช่วงนี้ลูกค้าก็เริ่มซาซาลงหน่อยแล้วนะคะทุกคน ก็มาจัดเตรียมนู่นเตรียมนี่กะว่าจะหย่อนตูดลงนั่ง อ่ะ มีอะไรให้ทำอีกแล้ว ไม่ได้นั่งสักที จับนู่นจับนี่ อ่ะ นั่งไปนั่งมาหิวน้ำกินน้ำดีกว่า น้ำต้มสุกไปละ กินน้ำสะอึก ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินน้ำเลย กินใหญ่เลย <laughs> หิว วันนี้ช่วงไม่มีลูกค้าก็ได้มีเวลานั่งบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ห่อปอเปี๊ยะ นั่งไปนั่งมา มองไปเห็นลูกค้าประจำมา รู้เลยว่าเขาจะเอาอะไร มาก็เลยถามเขาว่าจะเอาของชอบเธอใช่ไหม ใช่ครับ เมนูที่ลูกค้าท่านนี้มากินก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็เอาเกี๊ยวทอด3ชิ้นด้วยนะคะ
Sånn.
Ja, da buorre. Vi kjøpte inne på Spar.
Ja. Tusen takk.
Vær så god.
Og god helg.
I like måte.
Hei, hei. Ja, vil du ha i kopi? Ja. Tusen takk. Ha det. Hallo.
Så jeg skal ha fire innbakt kylling.
Ja.
Og så kan jeg 12 vårruller.
12 vårruller.
10 trekanter. Og en ris.
Og en pakke ris.
Og to saus.
To saus. Ja. Kommer du om 5-6 minutter?
Ja. Det var godkjent.
Ja. มาจังใดคะคนสวย
ทำอะไรกินค่ะพี่จอย
มีสองอย่างมื้อนี้มีแค่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงกับเนื้อ
อ๋อ กินไปกันละเอา
เป็นหยังกินบ่ได้
เอาเขา 20ช่วงนี้กินแต่ปลากับอาหารทะเลก็กินเนื้อไก่กับ เอาเขา20
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกินก็ปลากระป๋อง พอดีแบบบนไว้ว่าจะว่ากินตับใหญ่แล้วก็ไก่อะนะ
อ๋อ
ประมาณ2 อาทิตย์ก็เลย
โอเค
เอาไว้แล้ว
เอาหลายบ่นี่ เอาหลายบ่เขา
โอ้ยเอานิดเดียวจ้าพอแล้ว
บ่ต้องเอากล้องเอารับบ่
ก็จะบ่เอาบ่
บ่เอามีบ่
บ่บ่
บ่เอาเงินดอก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
Hei. Ja da.
Bare seks trekanter og ris.
Seks trekanter med ris. Tusen takk.
Takk skal du ha.
Ha det. Ha det til deg. Tusen takk. God helg.
God helg, ja.
Heia. Hei, vær så god. Ja.
Vil dere ha sweet chili sauce? Vær så god. Takk skal du ha. God helg. Hei, du. Dagen. Går det bra?
Ja da. Det går bra.
Ha det.
วันนี้จอยได้มีโอกาสถ่ายคลิปไว้ยาวมากเลยนะคะ แต่ไม่สามารถเอามาทำเป็นคลิปเดียวได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันยาวมากจอยขออนุญาตตัดเป็น2คลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะคะ คลิปแต่ละคลิปอะเวลาจอยตัดอะจอยตัดนานมากแล้วก็ตั้งใจตัด ต่อออกมาให้มันดีที่สุดให้มันแบบน่าดูน่าชมมากมากมากที่สุดเลยนะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ